ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมสกาวกับเกม Evocreo เย่ ใน Fortuna City นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมถึงมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม่มีใครแปลกใจหรอกเพราะอ๋อชิบหายกูเข้าผิดขอโทษ สปอยเลยเนี่ย เออ ก็ ตรงเมืองนี้จะเป็นเมืองที่เราจะผ่านจากทาง เออ ไอพวก ทางนั้นอะมานะครับ ก็จะโผล่มาที่เมืองนี้นั่นเองนะครับ ก็คือจากตรงนี้นะครับ ก็จะโผล่มาเป็นเมืองนะครับ ผมก็เอ่อสู้กับพวก เอ็น พี ซี พวกนี้หมดแล้ว แข็งแกร่งมากเลยทีเดียวเชียว ได้ตังค์กับเวลมหาศาลมากนะครับ สู้หมดแล้ว แล้วก็ได้ไปสำรวจทางแถวนี้มาเล็กน้อยนะครับ ตรงไหนวะ ตรงนี้นะครับ ก็ จะมีถ้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพากันมาในช่วงท้าย ของตอนนี้ละกันนะครับ แล้วก็เอ่อโอเค เดี๋ยวลูกเล่นอะไรแถวนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาบอกแล้วกันนะครับ ขอไปทำภารกิจของเราก่อนนะครับ ก็คือว่าเราติดค้างจากตอนที่แล้วเนี่ย ในการเข้าไปในฐานทัพของ Shadow Hive นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะตัดไปตอนที่ผมไปถึงที่นั่นแล้วกันเพราะผมก็ไม่อยากจะ เอ่อไม่อยากจะ สู้กับมอนข้างทางหรือว่าเจอกับมันนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลาเพราะคลิปนี้อาจจะยาวเล็กน้อย ถึงมาก เจอกันครับ ไม่ไม่ได้จบคลิปนะ แค่แบบว่าเดี๋ยวตัดมา เออเดี๋ยวตัดมานะ เออ เออ ทุกคนครับ กูเพิ่งสังเกตด้วย ว่าปลาไอไอแบบเนี้ย มันเป็นร่างที่สามเว้ย คือตัวเนี้ยมันเป็นร่างสามเว้ยเพราะอันที่สองผมจับไปแล้ว เออ อันที่สองมันจะน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับ มันก็เลยเป็นร่างสอง เออ แล้วนี่ก็พลึบเลย เป็นร่างสาม เนี่ยเพิ่งสังเกตเนี่ยดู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 นี่นี่เห็นไหมเนี่ยร่างสองเว้ย ผม คือผมจับไปแล้ว ผมไม่จำไม่ได้ว่าผมจับ ไปตอนไหน แต่ผมก็จับไปแล้วอ่ะ เนี่ย เออ ก็ ก็ ก็สรรหาทำมานะ เออ นะครับ เออ ขอ save ก่อนแล้วกัน กูสามารถนี่ละอย่าเบอร์ค้างหลุดอะไร นะครับ เราก็มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ กับ เอ่อ เอ่อ Shadow Hive Box Shadow Hive Factory เออ ฐานทัพลับของ Shadow Hive ที่ไม่ลับเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม Shadow Hive นะครับ ผมก็เข้ามาสำรวจที่นี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สู้กับ เอ็น พี ซี สุดแข็งแกร่งพวกนี้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ในแต่ละห้องเนี่ย เออมันจะมีคริสตัล teleport อยู่นะครับ เราก็ teleport ไปตามของมันนะครับ ปั๊บ อันนี้น่าจะ อ่า อันนี้มั้งนะครับ ก็ในแต่ละอันก็จะมีการหลอกล่อแล้วก็ลูกเล่นที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะมีของให้เราเก็บมากมายนะครับ ก็มันก็ไม่เยอะขนาดนั้นนะแต่ก็เก็บไปเถอะ นะครับ โอเคมาทางนี้ อันนี้จะพาเราไปที่เออกล่องฮิวนะครับ เออกล่องฮิวนี่นะครับ กล่องนี้สามารถฮิวได้นะครับ เออ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นช่วงที่สองนะครับ แล้วก็ไอ้ขั้นหนึ่งมันก็จะกลับไปที่ตรงเดิมตรงนี้นะครับ ผมนั้นได้อัพของไบโอตรงนี้ไปที่อันนี้เรียบร้อยนะครับ อันเนี้ยนะครับ เมื่อครีโอของเราเริ่มการต่อสู้เนี่ย มันจะ random ไอ้บนเนี่ย บูนให้นะครับ ก็คือไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหมคุณเห็นตรงช่องตัว B ไหมที่มันจะมีเออไอ้ passive ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยนั่นแหละครับ มันเป็นผลของไอ้ ability อันนี้นะครับ ซึ่งมันโคตรโกงเลยเว้ย โกงมากนะครับ โกงมากนะครับ ยิ่งเดินยิ่งอะไรมันน่าจะยิ่งเพิ่มมั้งเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพิ่มยังไงนะครับ แต่พอผมเดินผมเจอมอนข้างทางแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาทีละอันแล้วมันก็จะลดลงด้วยนะครับ เออ มันมันจะอยู่ได้ไม่นานด้วยเนาะอืมนะครับ ก็รีบๆใช้กันไปนะครับ อัพอันนี้จะทำให้มี passive เพิ่มแล้วก็จะโกงมากๆนะครับ โกงสุดๆไปเลย โอเค ขึ้นบันได โดยการเดินสลับข้ามขึ้นมา โอเคนะครับ พอถึงตรงนี้แล้ว อันนี้คืออะไรวะ กู กูไม่มาเหรอ เอามาแล้ว เอ้า อ๋อ กลับมาที่เดิม เพื่ออะไรวะ เออ ผมไม่เคยสังเกตอันนั้นเลยนะ เอ้ย เอาตรงๆ กูไม่เห็นอันนั้นเลย กูเพิ่งมาเห็นเนี่ย ฮะ อะไรวะ ไม่เป็นไร เราไปใหม่ได้นะครับ ทางไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น แล้วก็ เอ่อ ไม่ไกล แต่กูติดใจตรงนี้มากเลย เออ ช่างมันนะครับ อย่าไปติแล้วคือตอนมากูก็มาอย่างเงี้ย แล้วก็มาอย่างนี้เลยนะครับ เออ ไม่ได้สังเกตอันนั้นเลยเนาะ โอเค อันนี้จะเป็น puzzle เล็กๆนะครับ ซึ่งบอกว่ายาก ไม่ มันไม่ยากเลยครับ มันง่ายมากนะครับ ก็อย่างแรกก็คือขวานะครับ อันนี้บอกไว้เลยนะครับ เพราะว่า puzzle มันง่ายมาก พออันนี้ปุ๊บมันจะเป็นพรมที่มันมีเออวงในอยู่อีกอันหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ไปทางขวาอีกรอบครับ เห็นไหม เสร็จแล้วก็ไปทางซ้ายเลยครับ อันนี้ผมหาเองนะ ผมไม่ได้ดูใครด้วย แล้วก็มันไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วย มันง่ายมาก กูทำครั้งเดียวกูได้เลยนะครับ เพราะว่ามัน puzzle แบบ เอ่อ easy อ่ะนะครับ เหมือนแบบว่าจะดักควายอะไรงั้นน่ะนะ คือแบบว่า เฮ้ย ไปทางขวารอบแรกมันเขาไม่ขวาอีกรอบหรอก กูก็เลยไปขวารอบแม่ง แล้วพอแบบ เฮ้ย ขวาสองรอบแล้วมันคงจะไปขวาแน่ๆเลย กูไปซ้ายแม่งนะครับ ก็เลยได้นะครับ มา Shadow Hive Queen กับ Dalda Double Battle อ่ะ ไม่ ไม่ใช่ โอ้เวลเก้าสิบเจะชิบหาย เอ่อ โอ้ย Eruption เบาจัด นะครับ ไป ขอตีบ้างเถอะ กูขอร้อง ตีไม่ได้อีก แต่เพราะ passive เรานะครับทำให้การโจมตีของมันนั้นไม่ค่อยเข้าเราเท่าไหร่เลยนะครับแจ่มมาก น่าจะ เออ โดยทางกูก็ตีแรงๆ ตรงไหน เฮ้ย อะไรวะ น่ารำคาญว่ะ เออลงเบต้าไป อะไรวะ โอ้กูไม่ได้ฮิวอะ กูกดฮิวตั้งนานแล้วนะ เออ ไม่ตายด้วย เล่นไปเท่าไหร่วะห้าร้อยเหรอ สามร้อยแปดสิบแปดมันแรงถึกจังวะ โอเค ตายไปซะ เยี่ยม เรือทะลุเพดาน เออ นี่จะเป็นหนูใช่ไหมเอ้ย เออ ใช่หนูนะครับ เราแมวมาสู้เลย ฉลาดไหม โห ได้บัฟแล้วโคตรโกงกับแมวกูอะบอกเลย โอเค เราได้ boost โจมตีกับเออความเร็วมานะครับ ค่อนข้างดีเลย นัดเล็กๆ เป็น ability ที่โกงมากนะทำให้เราสู้ได้อย่างรวดเร็ว ทันใจเหลือเกิน เปปทีน <laughs> ไม่ใช่เปปทีนเหรอ ใช่ มันคือเปปทีน เออ เปลี่ยนตัวดีกว่า เอ่อตามหลักแล้วน่าจะเอาหมามาสู้ใช่ไหมกลัวหมาแหละ ใช่ หมาผมเก่งมาก ไม่ได้อวยแต่จริง มันเก่งมาก โอ้ Vortex อีกละ โหร้อยหนึ่งไอ้เหี้ย Vortex เนี่ยเป็นท่าที่โคตรโกงเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วผมไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือหรืออะไรนะ แต่ว่า Vortex เนี่ยมันแรงมาก อืมเป็นไงร้อยยี่สิบแปด one turn kill ไม่ ไม่เป็นไร Vortex อีกแล้วเท่าไหร่สองร้อยเหรอร้อยสี่สิบสี่บ้านะ แรงจังล่ะ ฮะ กูไม่เปลี่ยนอะกูจะสู้เป็นไข่อะไรล่ะ ฮะ แต่กูฮิวด้วยไง ใช่ กูต้องฮิวไม่งั้นสู้ไม่ได้ เก็บตัวอื่นไปสู้กับเอ่อ เอช เอช Queen นะครับ Poison Spawn กูเกลียดท่านี้สุดๆเลย โห แรงมากนะครับร้อย up ทุกอัน แต่กูก็ติดพิษด้วย แล้วก่อนว่าป๊อกทองน้อย เออ ได้เวลน้อยอ่ะ โอเค สู้กับดอด้าเสร็จสู้กับ H Shadow Queen ไหมเนี่ย ไม่สู้เหรอ สู้เปล่า สู้กับกูว่าละ โอ้โห แล้วตัวกูโคตรเพลี่ยงพล้ำมาตอนเนี้ยวู้เท่จัดจัด ชาดิกอนโหโคตรเท่อะ เฮ้ยเท่จริง มาสเตอร์ไรเดอร์ไนท์ <laughs> โคตรเท่ ไอ้เหี้ยเหมือนไรเดอร์ไนท์เลยใช่ไหม ไม่ไม่ไม่เหมือนไอ้นั่นอะอะไรนะ ไอ้ลิวคีร่าสีฟ้าเออเหมือนอยู่เนี่ยเออใช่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 มุกอะไรเนี่ยกูเนี่ย ไม่ใช่มุกมันคือการเปรียบเทียบอะเนี่ย ขอท่าที่มันแบบว่า เอ่อ ฮิวเลือดกูอีกได้ไหม อยากได้อะ ตั้งแต่มี ability นี้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมเก่งทุกตัวเลยนะ โอ้โหมันใช้ฮิวด้วยโอ้โหเก่งว่ะ เอาวะ เอาวะ อืม ผมชอบนะ เวลาที่แบบว่าเจอตัวตัวต่อสู้มาสูสีแล้วมันใช้ฮิวได้อะรู้สึกว่าเราเท่าเทียมกันอะแบบผมไม่ได้โกงกับมันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเท่าเทียมกันนะครับ โอเคไหมเนี่ย เอ่อ เปลี่ยนแล้วกัน เอาโคนิชากูมาสู้บ้าง นี่ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยนะครับ รู้สึกว่าน่าสงสารเหมือนกัน สู้กับท่าที่เราเสียเปรียบด้วย แต่เราก็บอยั่นอยู่แล้วนะจ๊ะ โอ้โห โดน เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหร้อยห้าสิบแรงโพด เฮือกับตายเออ สวย สวยเลยลูก ฮิวก่อน เนี่ยมันฮิวได้ โอ้โหโคตรเจ๋งอะ เราเท่าเทียมกัน เราเท่าเทียมกันใช่ไหม ไป ชิบหายละ เท่าไหร่สองร้อยโอ้โห กูว่าแล้วสองร้อยสามสิบสามไอ้เหี้ยตายไหมเนี่ยโอ้โหเกือบตายลูกเอ้ย ไอ้สิสปอร์ไป เออ เลือดสาดซะ โหสุดยอด แรงใจมาเต็มตอนนี้ แต่กูฮิวก่อน เดี๋ยวกูตาย <laughs> ทำอะไร แรงเกินน่ะ มันบั๊กหรือมันน่ามันไม่น่าใช่บั๊กนะ มันน่าจะเป็นของตัวเกมมันแหละเนาะ แต่มันก็แรงจนน่าเกลียดเลยเนาะ เนี่ย อีกเท่าไหร่สามร้อยไหมเนี่ย สองร้อยห้าสิบห้าโอ้ไม่รอแล้วล่ะ ลาก่อนลูกขอโทษ เออ โห แรงใจของไอตัวนี้โคตรสุดอะ เออ แมวแล้วกันนะ แมวมาจากการทีดิ โห โคตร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 โหด เออ ตายซะ เอาจริงเพราะเราเสียเปรียบธาตุด้วยนะเมื่อกี้ ส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่เกี่ยวหรอกนะครับ เลือดไอตัวนั้นมันน้อยด้วย มา สู้ด้วยกำลังใจนี่แหละเนาะ กำลังใจมาเต็มไงล่ะ โอ้โหสามร้อยห้าสิบสี่ แรงจังละลูก น็อกไปสองตัวแล้วนะ ติดพิษไปซะ เออ อันนี้เป็นเอ่อ combo ของผมเองนะครับ ผม รู้สึกว่ามันน่าจะโหดดีนะครับ นี่แล้วก็ใช้เฮอริเคนเพื่อเปลี่ยนตัวมันมานะครับ แล้วเราก็ค่อยใช้ท่าพิษตอนที่มันเจอกันอีกรอบนะครับ มันจะกลายเป็นติดพิษคูณสองไง เฮ้ย ตัวอะไรอะ เชอรี่บอม แม่ ชื่อนี่ เวลซีเบอร์ ทำไมอะ คืออะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มาเพื่ออะไรอะ เฮ้ยแต่ตัวมันแปลกอะผมไม่เคยเห็นเลยอะเฮ้ยจริงเนี่ยตอนที่ผมไปค้นหาไอ้พวกวิกิแล้วผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะ หรือเคยเห็นแล้วกูลืม น่าจะอันหลัง นี่แล้วก็ติดคูณสองไม่ใช่อีหนู แต่มันจะม่องอยู่แล้วอะ Peace the worst โหมีฮิวด้วยสุดยอด โอเคฮิวบ้าง ถึงจะไม่ต้องใช้ก็เถอะ เออเพื่ออะไรวะ Prison โอเค เยี่ยม สามเก้าสิบสามอ่ะฮะ โซเลต โซเอสนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกมั้ยใช่ไหมมันอ่านว่าอะไรอะ โซเอสหรือโซเลสแล้วแต่นะครับ ผมจะเรียกว่าโซเลสแล้วกันมันเท่ดีนะครับ เพราะขนาดตัวเล็กกูยังเรียกว่าโซลีสเลยแทนที่เรียกว่าโซอีสนะครับ โซอีสเหรอถ้าเป็นใส่ตัวยูก็เป็นคนกินวิญญาณเหรอ เออแปลกดี แปลกจัดๆ โอเคเฮอริเคนไปแต่ว่าตัวเขาไม่มีเปลี่ยนแล้วอะ โซลีสกับโซเลสเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเลือดน้อยมากนะครับ แต่การโจมตีมันแรงนะครับ แต่ด้านกรอบกับด้านเลือดเนี่ยมันน้อยมากนะครับ ผมก็เลยไม่เอามาใช้ต่อเนาะ แล้วก็ด้วย passive อะไรต่างๆที่มันแบบว่าไม่ดีด้วยนะครับ จากการที่ผมอัพเวลโดยที่ไม่ได้เอามันมาสู้เองนะครับ เออ ทำให้ผมต้องเปลี่ยนตัวออก นะครับ โอเค อ่าบางทีก็อาจจะนู่นนี่นั่นมากมายก่ายกอง โอ้ พ่อกูมา โอ้ my father ว้าว โอ้ โอ้ พ่อจ๋า โอโตซัง อ้าว สู้อีกเหรอนี่จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย มึงน้องสาวไหมเนี่ยฮะ โอ้ตาย โอ้โห อินเฟอร์โนเลย ร้อยเจ็ดโคตรแรง จิตใจทำด้วยอะไรฮะ ใจเห็น สุดยอดเลย โอเค โชคดีผมมีอันนี้ น่าจะฮิวเต็มใช่ปะใช่ฮิวเต็มนะครับ โอเค ได้ buff มาด้วยเจ๋ง เท่านั้นเองก็เปลี่ยนตัวออกไงล่ะ มันต้องสู้อีกด้วยเนี่ย โชคดีผมมีเอ้ย บั๊ก เมื่อกี้เห็นไหม ชิบหายกด กด โอเคนี่ เห็นปะบั๊ก เออ กูก็สรรหาไปดูของเขาเนาะ จับผิดจังเลยเกมเนี้ย ตายไปซะ พูดเบาว่ะ passive กูหมดแล้ว ไม่เป็นไร ยังไม่ได้ save เซิร์ฟอะไรเลยเนี่ย ถ้าเกมค้างไปทำไงเนี่ย บอกแล้วคลิปนี้ยาว แต่ไม่คิดว่าจะยาวขนาดนี้ โอ้ย ไฟตัวเยอะเหลือเกินนะมึงเนี่ย เออ แล้วท่ากูก็เบาเบา โอเค อย่าค้างนะกูขอร้องอ่ะไม่อยากสู้ใหม่ โอ้แล้วไม่ตายแล้วเฮ้ยตายสักทีเถอะ โอ้ยเลือดมึงเท่าไหร่เนี่ยพันสองเหรอฮะ เออสักที โอ้ตาย มัสโกด มัสกลาวมัสโกรด โอเค จริงไม่น่าใช้ธาตุสายฟ้าไปสู้หรอกจริง โอ้โหชิบหายละปลด limiter คือตายอุ้ยไม่ตายโอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง โอ้โหสุดยอดโอเคจะได้ไม่ต้องเปลือง เอ่อ แม่ร่อยหล่อทุกตัวเลย มันโหดร้ายจังอ่ะ กูไม่ได้ร้องนะแต่มันจริงอ่ะแม่งโหดร้ายจัดๆเลยอ่ะ โอ้โหแล้วเสือกติดเลือดออกด้วย อะไรจะขนาดนั้นลูกเอ้ย แล้วเนี่ยจากที่ผมดูแล้วน่าจะมีพลังป้องกันแล้วก็ เอ่อเลือดเยอะพอสมควรผมจะใช้ skill เทพของผมแล้วกันเออเฮอริเคนไป เปลี่ยนตัวมาสู้มา โอ้โหแล้วนั่นเจอ แล้วในจังหวะนั้นเองไง นี่ โอเค ให้ให้มันตายเป็นตัวตัวไป เอออย่าตายหมดนะ Solar Flare โอ้ไม่เป็นไรว่ะแจ่มมากเป็ดกระดองของฉัน แข็งแกร่งจริงๆสุโยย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  มา กูพร้อมไฟกับมึงนะเจ้าแมว ด้วยการปล่อยแมวไปไง โอ้โห ติดทุกอย่างไงชิบหาย ตัดกลับมาตอนที่ชนะนะครับเมื่อกี้ ที่ออกไปเกมมันค้าง กูต้องเริ่มเล่นใหม่หมด สู้กับ Shadow Hive Queen ไอดอด้าแล้วก็สู้กับ Scala ใหม่โอ้โห ร้อน ต้องสู้กับพ่อมันอีก ผมเกลียดเกมนี้ ผมเกลียดจากใจ ผมเกลียดมาก ทำไมวะ ทำไมต้องทำกันแบบนี้ คือมันแบบ มึงเกลียด player ขนาดนั้นเลยเหรอมึงเกลียดกูใช่ไหม โอเคคลิปนี้คงไม่ได้สำรวจถ้ำแล้วล่ะน่าน่าจะจบแค่ตอนนี้แล้วล่ะนะครับ เออ มันคืออะไรอะเฮ้ยคือแบบคือสู้สี่ตัวรวดแล้วไม่ให้กู save เลยเหรอ แล้วแบบกูต้องมานั่งกลัวว่ามันจะค้างตอนไหนเกมมึงก็ไม่ได้ดีขนาดที่ระบบเกม bug อะไรมันก็โอ้ ทำไมวะ กูต้องมาเจออะไรกันแบบนี้ตลอดเลย นะครับ ถ้าอยู่ดีปิดคลิปไปไม่ต้องแปลกใจมันค้าง นะครับ ถ้าตอนนี้ผมพูดว่างั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะครับแปลว่ามันค้าง นะ เออแปลว่ามันค้าง แล้วเราต้องปิดคลิปไปเพราะกูต้องเล่นใหม่หมดไง นะครับ เออให้มันได้อย่างนี้สิ แถมมาตัวพรามครีโอมาต่อยกับกู ที่ดูคนใส่สนับกับมือเปล่าอ่ะแล้วเชิงมวยไม่มีอ่ะตัวคนมีเชิงมวยแล้วใส่ใส่สนับอ่ะต่อยอ่ะ ใครจะชนะอะไรชิบหาย โหเอาได้คิดได้เนาะเออ แปลกดีเหมือนกันเกม โทษเกมกูโทษเกมใช่กูโทษผู้พัฒนาเกมกูโทษทั้งเกมแม่งเลยอ่ะ แล้วท่าแต่ละตัวไม่ใช่เบาๆนะเฮ้ย แล้วตัวมึงไม่คิดจะมีท่าสายฟ้ามาต่อยกูเลยหรือไงฮะเออใช้แต่ลูกเตะไม่ใช่ลูกต่อยคืออะไรงง ผู้ชมว่าผมเหนื่อยไหม กับเกมเหี้ยเนี่ย ผมเหนื่อยนะปัญหามันเยอะตลอดอะ ตั้งแต่ไฟล์เกมหายตั้งแต่เซฟหายตอนนั้นละ ที่กูยังเล่นมึงอยู่ได้อะเพราะกูอยากรู้ฉากจบของมึงเว้ยกูเคยเล่นมึงจะหิวหาพระแสงอะไรวะ อันนี้อารมณ์ล้วนๆไม่ได้มีอะไรแฝงเลยอารมณ์ล้วนๆตายซะแมวกูให้ได้อย่างงี้สิวะ สวยโอเคได้อยู่ ล็อกเนสเนสซี่เจ็ดสี มาคนที่ฉะนี่แหละแม่งพระเอกตัวจริงนะกูว่าตอนเนี้ย สวย ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ต้องมาตายด้วยว่ะ ไม่เป็นไรของกูมีเยอะมาก กูใช้ไม่ให้หมดเลยอะ สัตว์ แล้วไม่ใช่ท่า skill ท่าน้ำที่มึงใช้ประจำล่ะขอโทษ เออ เสียเสียเวลไปสามพันเสียเวลสามพันสามไปฟรีๆอ่ะคิดดูดีเกมมึงอะไรของมึงวะ นี่แหละนะความจริงอ่ะ กูบอกเลยนะถ้ากูเล่นไอ้เหี้ยนี่จบอ่ะกูจะไม่กลับมาเล่นอีกเลยเว้ยภาคสองถ้าบั๊กมึงยังอยู่นะแล้วทำให้กูมีปัญหาแบบเนี้ยกูจะไม่เล่นมึงอีกแล้วเว้ยเข้าใจไหมฮะ ก็เขาคงไม่ง้อมาเล่นหรอกเนาะเออ จ่ายกูล้านนึงกูก็อาจจะคิดคิดดูว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะต้องคิดเลยนะตั้งตั้งล้านหนึ่งอ่ะ ไอ้สัส ตัวนี้เป็นตัวพามเหรอวะหมูป่าบ้าคลั่ง หมูป่าบุกทะลวง อิโนสเกะ โอ้โห โอ้โห อะไรกันเนี่ยแรงจังเลยแรงมาก กูเกลียดเกมนี้จริงๆ หักหลังกูดังเป๊าะเลยเกมเหี้ยเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจเออดิบดีว่าอยากจะเล่นแบบนู่นนี่นั่นไอ้เหี้ยหักหลังกูไอ้เสร็จ ตายไส้เปรต ไม่ตายด้วย โอ้โหแล้วฮิวอีก โอ้ my god แต่ผมก็ชอบนะเออมันมีฮิวดีก็ คือพยายามให้มันแบบว่าไม่โกงเกินไปนะครับให้มันแบบเท่าเทียมกันแต่กูก็ มันก็ตายช้าดีอะ ไหนวัดกันดิของกูกับมึงใครแรงกว่ากัน โอเคมึงแรงกว่าเพราะมึงชนะธาตุกูไงชิบหาย เออตายซะโอเคเยี่ยม ตัวอะไรอีกอะ โอ้เหลือตั้งสามตัวถ้าตัวไม่เก่งจัดๆอ๋อตัวนี้โอเค มาวัดกันไปเลยมึงกับกูอะใครจะอยู่ใครจะไปไฟเอ๋ย โอ้โหหนึ่งร้อย สามสิบหกสุดยอดเลย Shadow Wave เสื้อฮิวอีกหาเนี่ย โอ้โหมีตังค์เขาทำไมเนี่ยโลก เออทำไมวะทำไม โอ้ตายแล้ว กูจะใช้เหรียญกับมึงแล้วไอ้เวรเนี่ย นี่ เปลี่ยนตัวไปซะ และแมวก็จะบอกมาเจอกู ไม่ใช่วะจิ้งเหลนวะ จิ้งเหลนค้างแบบนี้ โอเค ค้างแบบนี้ โอ้ย โอ้ยทำไมกูฮิวไม่เคยได้แล้วมึงฮิวได้ตลอดเลยวะ เหี้ยหัวร้อนชิบหายเลยสัตว์ เกมมันไม่มีว่าใครเครียดอะมันทำให้กูหัวร้อนขึ้นเรื่อยๆตอนเนี้ย โดยเฉพาะกูใช้เวลาเกือบชั่วโมงเนี่ยในการสู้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 เนี่ย เกือบชั่วโมงจริงอะมันนานนะเว้ย วัดกันไปเลย เออ สักทีเถอะวะ โอ้โคตรเหนื่อย เหนื่อยจริง เหนื่อยมากอะ ไม่น่ารำคาญสัสๆเลยอะ มาในกูตื่นมา ขอพักเบรกหน่อยแล้วกัน อย่าค้างกูขออะไรอย่าค้างพอ ค้างนี่กูลบเกมทิ้งอะกูบอกเลยเหี้ย เกมเหี้ยอะไรขนบั๊กมาเป็นสยองเลย ไม่เคยจะคิดจะใช้เออไม่กูไม่เล่นมุกยาฆ่าแมลงแล้วกัน มันไม่น่าจะเหมาะกับสถานการณ์ตอนเนี้ย แปดสิบหก โอ้โห แต่ละอย่าง โอ้ยตาย กูไม่สนมึงแล้วสัตว์กูจะฮิว เอาดิเหี้ย กูจะเกลียดพ่อตัวเองแล้วเนี่ย ชิบหาย ทำไมมึงทำกับลูกกูอย่างงี้ มึงทำกับลูกกูได้ยังไง กูเป็นลูกมึงนะเว้ย โอ้โห ไม่ดิ ทำไมวะ ทำไมวะ ชนะโดยแบบไม่มีเหี้ยอะไรกูร้อนไม่ได้เลยไงวะ <coughs> โอ้โคตรเหนื่อยอ่ะ กูบอกเลยไอ้เหี้ยเกมไอ้เหี้ยทำให้กูเหนื่อยมากเลยอ่ะ โอ้ Solar Flare โอเค ได้อยู่ อ่า ให้มันจบๆกันไปเลย โอ้โห มิดอีก โอ้โห แล้วฉัน skill ได้อีก อะไรกันครับนี่ต้องการอะไรกับผมกันครับนี่ ผมไม่ตายด้วยวะโอ้สุดยอดเลย ว้าวลูกฟาทรุส เลยเลยหนึ่งมีกันซ่าได้ ติดพิษอร่อยไหม ติดเบิร์นขั้นสุดไปมึงอะไอ้เปรตเออ ฮิวเหรอฮิวแล้วได้อะไร ฮิวแล้วมึงได้อะไรฮะ ฮิวได้อะไร โอ้โหฉันให้พี่คืนด้วย ขอบคุณครับ ตายซะ โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห ไม่ตาย สามร้อยห้าสิบสาม ตายไปซะ เออ เออ โอเค พ่อมึงกลับไปปกติละ แค่นี้ใช่ไหม โอเค save เลย โอเค เอาว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่มันไม่ค้าง และขอบคุณที่กูยังทนเล่นต่อได้ และขอบคุณถ้าพวกมึงจะกด sub และกดไลค์ให้กู ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผมนะ แล้วก็ Evocreo ต้องจบก่อนปีใหม่ปีนี้นะครับ เป็นการส่งท้ายปีเนาะ อีกนิดเดียวก็จะจบละ เจอกันครับ